วันนี้ก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโลกใบที่2นะคะ มันเป็น ละครที่สนุกมากนะคะ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะ เอ๊ะ ว่าโลกใบที่2นี่มันคืออะไรนะคะ ดิฉันมีโลกใบที่2หรือเปล่านะคะ แน่นอนว่า คิดว่าหลายคนถ้าคิดแบบดิฉันก็คงจะมีโลกใบที่2เช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือละครเรื่องหนึ่งนะคะของ GMM Grammy นะคะ ของพี่อ้อยพี่ฉอด ที่ เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาแต่งงานและทีนี้สามีนะคะ ก็ไม่นอนด้วยประมาณนี้ แล้วจากนั้นนะคะ นางก็ไปหาโลกใบที่2ของนาง บังเอิญนะคะ บังเอิญมากที่ไปพบกับหนุ่มหน้าตาดีนะคะ สุดท้ายสามีก็จับได้ แล้วก็ ผู้ชายที่เป็นกิ๊กก็กระโดดตึกตายนะคะ แล้วส่วนสามีนะคะกับผู้หญิงก็ แยกย้ายกันไปนะคะ ส่วนดิฉันนะคะก็มีโลกใบที่2เหมือนกันนะคะ อยากจะบอกว่าโลกใบที่2ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ คืออันนี้นี่เองนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นของมีคมนะคะ ไม่ได้เอาไว้ทำร้ายตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ทำเล็บนะคะ ปกติเขาจะเอาไว้ทำเล็บกันนะคะ ก็เป็นเหล็กแหนบชั้นดีเลยที่มีเพื่อนวันหยุดก็คือเจ้าตัวนี้ นะคะ อันนี้ตั้งชื่อเขาว่าอมนุษย์นะคะ ไม่มีใครต้องการเขาเลยนะคะ สุดท้ายก็ต้องกลับมาหาเจ้าของนะคะ ความเป็นมาเป็นไปก็คือตอนแรกเนี่ย ความฝันสูงส่งมากนะคะ ผู้แก่ก็คือน้าของดิฉันเองนะคะ นางต้องการจะแกะพ่อกับลูกนั่งขี่คอกัน จากนั้นก็ทำไม่สำเร็จความคิดเปลี่ยนไปนะคะ นางก็คิดว่ามาแกะเป็นลิงดีกว่านะ แกะไปแกะมา เอ้าเป็นลิงก็เป็นไม่ได้จะทุบทิ้งนะคะ จากนั้นดิฉันก็เลยนำมาสิงต่อนำมาแก้งาน สุดท้ายไม่รู้จะแก้เป็นอะไร ก็แก้เป็นเจ้าสิ่งนี้ และอันนี้ก็เป็นแม่นางกวักนะคะ แม่นางกวักนี่ก็ทำจากไม้เนื้อแข็งเป็นไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่รู้สึกว่าไม้นี่ก็ค่อนข้างจะเก่าพอสมควรนะคะ อันนี้ที่มาที่ไปนะคะของแม่นางกวักนี้นะคะ ก็เป็นเสารั้วโบราณ มองไปมองมานี่ก็ไม้นี่ก็คล้ายๆนางกวักกันนะ มีลักษณะที่แข็งมากเลยนะคะ ต้องเอาเขาเนี่ยไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ และตรงนี้ก็คือแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ค่อนข้างจะนานเหมือนกันแช่ทิ้งไว้ในโอ่งนี้น่าจะประมาณ5ปีนะคะ การแกะใบหน้านี่ก็ได้เทคนิคมาจากคุณพ่อนะคะ ว่าหนึ่งถ้าโดนน้ำก็คือจะแตกง่ายมากนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเวลาที่แกะไปเนี่ยก็ต้องระวังมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีร่องรอยการแตกของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีชิ้นไหนเลยค่ะที่นำมาแกะข้างนอกแล้วค่อยๆเอากาวติดเข้าไปว่าเขา นะคะ ก็จะแค่ฝ่ามือเดียวนะคะ ส่วนที่ยากที่สุดก็คือ detail ของมือ อันนี้ก็คือโลกใบที่2ของแพทนะคะ เวลาที่เราเครียดหรือเวลาที่เราต้องการผ่อนคลายนะคะ นอกจากการวาดรูปแล้วนะคะ ก็จะเป็นงานแกะสลักนะคะ แล้วก็พวกงานจัดดอกไม้อะไรพวกนั้นนะคะ เรามองเห็นว่าเราอยากจะแกะอะไรนะคะ แล้วก็จะแกะไปตามนั้น ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนสำหรับโลกใบที่2ของแพทนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงมีความคืบหน้ายังไงนะคะ จะเอามาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าตอนเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่นางกวักของแพทนี่จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวจะ เอามา say hello นะคะ อีกในวันหลังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ